พ้อกันตอนแรกพี่น้อง นี่นางรำบ้านไหนเนี่ย
บ้านโพนสว่างค่ะ
เหรอ เดี๋ยวทำไมไม่ลงจากรถนางรำ
เสียซึ่งโทษทันและ
เอาใหม่เอาใหม่
การอนุโมทนาในส่วนที่ปรารถนาพึงใจ
นางรำคือบ่ลงจากรถนางรำคือบ่ลงจากรถ
ได้ลงนะคะ
โอ้ยฮะ
แต่งตัว
แต่งตัวพันแล้วอยู่ โอ้ย
ไปซักแล้วมาเดี๋ยว
<laughs> นางคุณเด้อสะทั้งเหลืองคุณเด้อนางรำมาสิ อ๋อ อ๋อเอาเอาเอา บรรยากาศ เดี๋ยวเขาทั้งในกัน
ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอย่างยักอย่างอื่นก็ได้กราบอาราธนาด้วยความเคารพอย่างสูง
ไปไป ข้างใน มาดูนางรำก่อน ต้นแรกพี่น้องญาติโยม บรรยากาศงามขนาด พอๆกัน อ๋อฮะ เอ้อนางรำบ้านไหนเนี่ย ฮะ บ่กินซะก่อนยังบ่ ฮะอ๋อ <laughs> ว่าก็ไผ บ่ลงเลยเขาสุดเข้าไปเราจะค่อยเป็นไฟกว่าเลย เราเนี่ย เต็มรถนึงกูเห็น บ้าตะเศร้าพูนกลับมาสงน้ำแล้วกลับมาอีก อันนั้นแหละ กำลังบวงสรวงพี่น้อง เก็บภาพบรรยากาศพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็หลายอยู่เลยวันนี้ เพียบพร้อม เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศก่อน นั่งลำวันเลยเนี่ย อันนี้กำลังบวงสรวง บรรยากาศ ญาติโยมก็ไล่ มาทุกทั่วทิศ ข้างในเดี๋ยว ลึกจังหน่อยเดี๋ยวพระอาจารย์กับสิยางเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง นี่นางรำทั้งเลย
ในลำดับนี้ก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธี ได้ขอโอกาสเรียนเชิญท่านชัยศิโสรโชติ
กำลังบวงสรวง
ในอำเภอเมืองมุกดาหาร
ข้างในบวงสรวง
ได้ให้เกียรติปักตูหางสิบหกดอก
เก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องว่าสิไล่สดไล่บ่ได้นิดบ่เว้ย
คุณแม่นวลจันทร์บุญรักษ์ ประธาน ในการ
นิดบ่ค่อยหลาย
จัดงาน จุดธูปหางสิบหกดอกและคุณเอพุทธศิลป์
เน็ตไม่เยอะเน็ตไม่เยอะเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศทางพุ่น
ได้ให้เกียรติจุดธูปหาง เรียนเชิญทั้งสามท่านแก่ท่านทั้งหลายเองในการครั้งนี้ด้วย
โอ้ยเดินนี่น้องยาโลบรรยากาศงามเลยพี่น้องญาติโยม บรรยากาศ
อิมินาสการเรนะ
กำลังบวงสรวง
ตังพุทธังอภิปูชยา
บ่ได้ ฮะ
มา
เฮ้ย
อิมินา
เฮ้ย
สการเร
ตอนนี้หลวงปู่อุ่นกำลังเดินทางมา
มา อิมินาสกาเร
ปู่อุ่นกำลังเดินทางมา
นะ ตังสังฆังอภิปูชยา
เกจิ
มา
ปู่อุ่นกำลังเดินทาง ของแท้ของแท้ ของแท้
อินโตเยเทวาสัมมา
บรรยากาศบรรยากาศขาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งก่อน
สัมมาคาตุลา เท
กำลังบวงสรวง
พยดาเจ้าทั้งหลา
ข้างในบ่ได้เข้าไป
ย
ทางพุ่นก็ไล่ญาติโยมเลย
ภายหมดมีอิทธาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธาน
กำลังบวงสรวงเดี๋ยวจะหายางเก็บภาพบรรยากาศ
ทางโส รักษาพงตนพระรงวิมันเล
ฮะ กาแฟเหรอ เอาวะบ่เอามามาหันรอบจังหน่อยจังหน่อย
น พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทร์จองแยงผลพุงตนรัศมีมุงเวหา
อ่ะตอนนี้กำลังเอ่อ กำลังบวงสรวง เดี๋ยวหายางเก็บภาพบรรยากาศ
พระ ราหู
พี่น้องญาติโยมเบิ่งกันจังหน่อย
สุรินทราตนมืดฟ้า
กำลัง
มุงมืดนาทั่วเวหนตนพระรงวิมันประสาทในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมันทั้งสี่
ว่าจะไล่สดไล่สดก็ได้
เธอพญาคตาลัทธาพญาวิรุฬหาพญา วิรูปขาพญากุเวรุราเจ้าเป็นเขาเป็นเงาแก่เทพยดาเจ้าทั้งหลาย
กำลังบวงสรวง กำลังบวงสรวง ให้เบิ่งภาพเบิ่งวันภาพบรรยากาศกำลังบวงสรวง
สัคเค กาเมจรูเป คิริสิขรตเต จันตลิเควิมา
เด็กๆรำบวงสรวง
นี ทีเประเขจะคาเม ตรุวนาคหาเน เคหะวัตุมหิเคเต ภุมมาจยันตุเทวา ชลทลวิสเม ยัคขคันธพนาคา ติฏฐันตาสันติเก ยัง มุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา
นะโค
มาพอกันนั่ง
โส ภะคะวา
ประมาณสี่ทุ่มพี่น้อง
นิโก โกปะโก
กำลังปลุก
โสภะคะวา
และนั่นกำลังสวดอิติปิ
ปะปะโท
โสภะคะวา
โส
ตงกนะโค
โสภะคะวา
หลายเลย
สิเนตนะโค
โสภะคะวา
กัสมานะกโม
โสภะคะวา
เสหสมานะกโม
โสภะคะวา
สมโพธิ
โอสภานะกโม
ตอนนี้สี่ทุ่มแล้ว สี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้วมาพอกัน
โสภะคะวา
ทักขินาวัตตาวัตโน
ช่วง
โสภะคะวา
ช่วงดึกๆจังหน่อยพี่น้องเดี๋ยวมาเก็บภาพบรรยากาศ
สมันตุจารุชานุมันตโล
ยาม
โสภะคะวา
ปริปุณณปริปุริสพยัญชโน
ยามกลางคืนให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง
โสภะคะวา
บรรยากาศ
ทักขินาวัตนาภิ
โสภะคะวา
อาเชนตนาภิ
โสภะคะวา
สุวรรณการติลติสอุรุ
บรรยากาศโอ้ญาติโยมก็หลายอยู่เลย
โสภะคะวา
เอราวนกรติสโพโช
เก็บภาพบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้อง
โส
ญาติโยม
ภะคะวาสุติตขันโต
บรรยากาศสมโภช
โคโสภะคะวาเกตุมา
นานๆทีจะมีงาน
โก ลมานุสันนานุสันนาสาภะคะตะลิโต
สมโภช สำนักสงฆ์หนองอ้อ
อนิลคันโต
ประธานขานตำบลหนองเย็นอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารพี่น้อง
ติลกาติวหิตคันโต
อาจารย์มาเก็บภาพบรรยากาศยามคืนเลยพี่น้อง
อนุโปเพนะนุติตคันโต
ญาติโยมก็หลายอยู่
วิโสตคันโต
พ่อแม่ออกบ้านโพนสว่าง
โพธิสหาสานังปะกหิตทีนังพนัทโล
ห้ามเงานอนเนอะ นั่งจิบดีๆ ห้ามเงานอน
ปริสาภรัตนาละอิต
ทำ เปลี่ยนข้าว
โกติสตสหาสานังบลทโรโกโสภะคะ
โอ้นอนก็นอน
วาตงคนัง
วะตุงกนะ โสโกโสภะคะวะสุสันทานาโสโกโส
จากหลังจาก หลังจาก
ภะคะวะรัต
บวงสรวงเสร็จแล้วก็เข้าพิธี
ตวิจปโสโก โส ภะคะวะสุทัทันโต
สวดอิติปิโส
โก
โสภะคะวา
สิริตคัน
โส
มื้อนี้ก็ตอนเช้านี่ก็
โกโสภะคะวาวิโสเตียนตลิโอ
ถวาย ลานเพิ่ง
วัตตาโทโกโสภะคะวะ
นี่มื้ออื่น ถวายลาน
อายต
ทันโต
สิ่งทุกอย่างอยู่นี่ของถวาย
โส ภะคะวะ
คัมภีรปานิตาเลโก
เอาพระอาจารย์ก็เลยบ่ได้กลับบ้กับวัดเลย
โส ภะคะวาอายตะเลโค
เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องญาติโยม
โคโส ภะคะวาอุจุเลโคโคโสภะคะวาสุรุจิรสันทานเลโคโคโสภะคะวา
ปริมัน
ดึ
ตนะกายภาวันโตโคโสภะคะวาปริปุณณกโปโลโคโสภะคะวาอายตวิสา
กๆพี่น้องเบิ่งสี่ทุ่ม ญาติโยมมันก็หลายอยู่
ละเนโต
โคโสภะคะวาปัญจปสาทวันทะเลโตโคโสภะคะวานิคันทิสิโรโคโสภะคะวานิโค
ชัดทุกมุมเลย
สีโอโคโสภะคะวาจาตนิปจารุสีโรโคโสภะคะวาอายตปุโตภะคะวาอายตปะโม
ตอนดึกๆตอนดึกๆพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
โค โส ภะคะวาอายปะปะโมโค
ทางหลัง
โสภะคะวาสุโขมาลคันโตโคโสภะคะวาติวิยอุจริตคันโต
ทางหลังภาพสวยงามมากเลยพี่น้องญาติโยม
โสภะคะวาวิมลคันโตโคโสภะคะวาสิริคันโตโคโสภะคะวาสุขันตตโรโคโส
สายบุญ ตอนนี้เริ่มสี่ทุ่มจะห้าทุ่มแล้ว บรรยากาศ
ภะคะวาสมโลโคโคโสภะคะวา
สวยงามมากเลย
เนลโลโมโสภะคะวากุณตลาวาทกะโลโม โสภะคะวาทักขินาวาทกะโลโม
ภาพบรรยากาศตอนกลางคืนมาพี่น้องเบิ่ง สายบุญ
โคโสภะคะวาสุสันทานโลโมโคโสภะคะวาสิริตโลโมโคโสภะคะวาอนุริตโลโมโสภะคะวาวิสุขมหัสสะสะปะสะจารโนโคโสภะคะวาสุสันทานมุโคโคโสภะคะวาสุกันตมุโคโคโสภะคะวาสุเนตเกโสโคโสภะคะวา
อยู่สำนักสงฆ์หนองอ้อ ตำบลดงเย็น บรรยากาศ พรุ่งนี้ก็ มีหมอลำซิ่ง แววพราวเสียงทองพี่น้องญาติโยมมาเบิ่งหมอลำเด้อมื้ออื่น แต่คลิปพระอาจารย์บ่ทันได้ปล่อยออกเลย
โคโส
บ่มีเวลาปล่อยพี่น้อง
อินาวาตกะเกโส
แต่อาจารย์ไทย
โคโสภะคะวาสุสันทานเกโสโคโสภะคะวาสิเนตเกโสโคโสภะคะวากันตะเกโสโสภะคะวา
เบิ่งคลิปย้อนหลังเอาเนาะพี่น้องเนาะ อาจารย์บ่ทันได้ปล่อยคลิป ญาติโยมหลายอยู่ โอ้ผู้นอนก็มี
นากิตะเกโสโคโสภะคะวาโสโตตะเกโส
นั่งก็มี บรรยากาศ
โคโสภะคะวาเกตุมา
ลาวลัตวิจิโตโค
สุดเลยมุมผมก็มี ใครแต่บรรยากาศดีพี่น้องญาติโยมบ่ล่มก็แม่นล่มหนาวอยู่ อากาศดีกลางเว้นนี่โอ้ฮ้อนขนาดพี่น้องญาติโยม
เอ วังอสิตยานุป
ยุติปิโส
ยา
ถึงตีห้า
ปฏิ
แจ้งพอดี
ทิตโรปกาย
แล้วช่วงเช้าพระอาจารย์จะเก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง ช่วงแรกพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนั่นย่ำกลางคืนแล้วก่อนพี่น้อง บรรยากาศ หลายมุมหลายช็อต พระอาจารย์เก็บให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งข้างหลัง โอ้ใส่ชุดขาวสวยงามมากเลย
บัดนี้พระมหานาคจตุรวรรคทั้งสี่ได้สาธยายบทพระคาถาพุทธาภิเษก
สวยตีปิโสบ่บ่ สาธยายบทคาถาพุทธาภิเษก
จบลงในวรรคที่สอง
ที่สอง
ขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจงได้ให้สัทธสัญญา
สาธุการรัก
สาธุการะขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ
สาธุ
สาธุดังๆเนี่ย เอาดังๆเนี่ยแม่สาธุกันเลย เออ
สอง
สาธุควายโพดเอาดังๆเนี่ยแม่สาธุกันเลย
เดี๋ยวทดสอบ ก่อน
เอ้ย
สองสาม
เสียงดังๆเนี่ยอิติปิโสกันเลย
สัญญาณ
ขี้บ่เข้ากันเลยเป็นนั่งฟังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออขี้บ่เข้ากันเลย
ทดสอบ ยังมาหายังยัง
ให้มันเข้ากันได้ไหม
เดี๋ยวเอามาอยู่ในศาลามาเพิ่มอีก
อ่า
สัญญาณ เดี๋ยว จวดจวด
ต้องเอาไว้ไว้ให้มันเข้ากัน มันมัน
ทดสอบ
ซ่ามันยืนโพด
ไม่ออกนอนหลับไปแล้วบ่
เออ
บ่ วะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโน โตสาวกสังโฆยาติตังจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคารา สัพพะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปา โยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสติอิติปิโสภะคะวาอะระหังมาสัมพุทโธวิชาจารณะ สุขโตโลกวิโทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์นางพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ติติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนะโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยนิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโน โตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติ
อ่ะ
ที่โยมได้นั่งอยู่นี่แหละนะ
มาพ้อกันตอน เช้าครับ
จำนวน หนึ่งล้าน
ช่วงเช้าประมาณตีสี่ตีห้า
หนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ออกชุดท้าย
สาธุ
รวมตัวเลขทั้งหมด
สุดท้าย
ที่ได้กล่าวมาแล้ว
บรรยากาศ
เป็นจำนวนปัจจัย
งาน สมโภช
เลขที่ออก งวดประจำวันที่สิบหก
โอ้
เดือนกุมภาพันธ์
เลข เลขออกแล้ว
พุทธศักราชสองพันห้าร้อห้า
เลขออกแล้ว
ห้า หกเจ็ดสองสอง ห้าล้าน
โอ้บรรยากาศ
ห้า แสน ห้าหมื่น หกพัน เจ็ดออกแน่นอนวันนี้ คุณแม่นวลปรางพร้อมกับญาติพี่น้องที่ได้
อย่าลับอย่าลับ ตอนเช้าเช้า
ทำบุญมาในครั้งนี้ เพื่อที่จะอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ
เก็บภาพบรรยากาศตอนเช้าให้พี่น้องเบิ่ง
คุณตาสวัยประสมศรี
ช่วงเช้าๆ
ยายถวิล
ทั้งคืนเลย
ประสมศรี
ทั้งคืนทั้งคืน
ขออำนาจส่วนบุญส่วนกุศลที่คุณแม่นวลปรางพร้อมลูกหลานได้ทำในวันนี้
บรรยากาศ
ขอเป่าประกาศให้ลูกขาเทวดาแม่นางธรณีผู้มีตาทิพย์หูทิพย์ จงนำข่าวส่วนบุญสุกุศลนี้ไปบอกแก่ดวงวิญญาณของคุณตาสวัยประสมศรีคุณยายถวิลประ
บรรยากาศตอนเช้า อันนี้กำลังเคลียร์เก็บของเสร็จไปด้วยเรื่องดีรู้เรื่องไปด้วยดีพี่น้องญาติโยม อาจารย์เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง สวยงามมาก ก็ มื้อแลงก็ หมอลำต่อ อาจารย์ก็จบคลิปซ้ำนี้แล้วพี่น้องใครมักใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง